กราบสบายดีทุกคนมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT อีกแหละ เออ มื้อนี้เราจะไปต่อบัตรอยู่สวรรค์เนาะบ่แม่นบัตรเฮ็ดเวียกเด้ บัตรประจำตัวเนาะเบิดอายุแล้ว จะไปต่อบัตรอยู่สวรรค์แล้วก็สิไปแบบว่า ไปแบบโอ้บ่ได้ไปบรรยากาศแบบนี้ด้นเลยนะแบบขี่โดยสารไปไปสิทุกคนเป้อ หลายปีแล้วบ่ได้ขี่อะนะ นี่ มีสะพายคู่ใจ อันนึงไปนี่แบบซีเลยนี่เห็นคือสิไปเที่ยวไปยังนี่ที่แท้ไปต่อบัตรกู กับเฮาสิเอาอันคอมเฮาไปลงโปรแกรมเลยเนาะโปรแกรมอัดเพลงเนาะ พอได้พอได้อัดแล้วก็ส่งไปให้เขา mix เนาะดีกว่าสิเดินทางไปอัดมันเสียเงินหลายเนาะทุกคนเนาะ เออ พอทุกคนเขาจะให้อาริต้า <laughs> นี่คือนินจาดิบ่แม่
ตอนนี้ตามมานี่
เออ เออใส่เมื่อกี้นี่ กี้นี่ มันอยู่ทางข้างมัน มันขาดทางกลาง เออเอาทุกคน ไปเราจะ ให้น้องไปส่งอยู่คิวรถ ไปขึ้นรถโดยสารกันไปคนเดียวเลยมันทุกคนนะสายเดียวเลย ไป นี่นะทุกคนเนาะเพื่อความปลอดภัยจะใส่ผ้าอัตตา แฮ่ อัดดัง <laughs> ไป
สบายดีอลิตาสาวผมยาว ไป
นี่คือแบบหมวดเวียด เวียดไปส่งนักท่องเที่ยวอย่างนี้นะ
ไกลไกล
ไป นี่ทุกคนเขาได้รถแล้วทุกคน รถตู้ ขี่รถตู้ไปเนาะมันจึงได้นั่งแบบสะดวกหน่อยนิดนึง ไป ออกไปเด้อ อือ นี่ มาทุกคนเราจะเดินทางไปได้ไปได้ได้ ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดสะหวันนะเขตแล้ว อยู่หลักแปดเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อบัตรอยู่นี่ เออจังวะ ห้องการ เฮ้ยกองบัญชาการปกสแขวงสะหวันนะเขต เออ เราสิได้มาต่อบัตรเนาะเราสิเข้าไปถามก่อนว่าเป็นอะไรใด เราอาจจะบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่า ย้านเพิ่นห้ามมานะ เออไป ไปต่อบัตรกัน แล้วเราจึงสิเข้าไปอั่น พุ่นละในเมืองพุ่นละไปหาปีโป้เนาะไปอั่นให้เพิ่นลงอั่นโปรแกรมให้คอมเนาะ ไป
A few moments later.
ทุกคน ตอนนี้เราได้ไปยื่นเอกสารเอกสารแล้วเนาะสำมะโนของสำมะโนครัว บัตรประจำตัวแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราลืมถ่ายรูปมาแต่บ้านเนาะ เราก็เลยต้องได้ย่าง ย่างไปอั่นถ่ายรูปเนาะแล้วก็ย่างกลับมาให้เพิ่นนั่น ยื่นให้เพิ่นอีกเนาะว่า พอฝากมาเนี่ยเนาะเพราะว่าย่านเพิ่นปิดห้องการหั้นนะย่านเพิ่นไปกินข้าวเที่ยงข้าวหยังแล้วมันสิท่าดน เราก็เลยมาก่อนถือสมนอกสมโนมา ย่างไปถ่ายรูปบัดนี้ฮะ เมื่อกี้ย่างเราไปเฮือนหมู่อยู่ใกล้ๆนี่มันบ่อยู่อ่ะ ถามแม่เพิ่นว่ามันไปอยู่นำผู้สาวแล้วว่ะป้าเจ้า เพื่อนเราติดหอนะนี่ ฮะย่างกันสิไปยัง ดำลัก กลับไปกลับมา อย่าคืออย่าคือคนเร่ร่อนเลยทุกคนเนาะ นี่ อยู่หลักแปดเนาะตัวหน้า ตัวหน้าโคลาว อยู่ไทยมีโคลาวบ่รู้จักโคลาวบ่ อ๋อ ไปได้สีหอดที่สุด แล่นแล้วซะบ่เนาะมันจะหอดไว
Two thousand years later.
ทุกคนเฮาย่างมาฮอด ตลาดหลักเจ็ดแล้วทุกคนว้าเป็นหลักเขาย่างมา ย่างมาแต่หลักแปด อู้หูจุดที่โซ่เลย เจ็บเบิดละคานตีนนี่ เขาบ่เป็นสิได้ย่างไกลไปนี่ตลอดทุกคนเนาะ ตอนนี้เขาส่งหาหมู่อยู่ส่งได้คนหนึ่ง วันหลังสิมาหาหากจักสิมาหรือบ่หรือจะได้บ่ หาอาหารไทยหกทุกคน หน้าผากก็ลืมแล้วโอ้ ว่าสิใส่หมวกอยู่ข้างย่านทรงผมตกแล้วทุกคนเนาะจนถ่ายรูปมันสิบ่งามหั่นนะ นี่ทุกคน เขาย้ายมาขายอยู่ทางหน้าเบิดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า อ่าช่วงเดือนหลังเนี่ยไฟไหม้เนาะทุกคนเนาะ เขาก็เลยได้ย้ายมาขายทางหน้า ก่อนเลยปรับปรุงทางหลังทางใน บ่รู้สาเหตุเนาะว่าเป็นหยังจังไฟไหม้น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรหยังสักอย่างเนี่ย <gasps> ก็ย้อนอัดเอกสารเลยทุกคน กลายเป็นไอ้บื้อถือกล้องนะทุกคนเนาะโอ้ยอยากจักไปได้บ่เคยมาไปได้จักเทื่อนะทุกคน <laughs> บ่เคยจับกล้องย่างไปได้จักเทื่อคือคนเสงอะเลย เฮ้ย มาฮอดแล้วทุกคนห้างที่เราเคยถ่ายประจำตอนสมัยเราเรียนเนาะ ไปเข้าไปถ่ายรูป โอ้ย่างมาเป็น หลักปลายโลปลาย ตายแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยเนาะ กดถ่ายเมื่อกี้ถ่ายแบบบ่ได้กดถ่ายคือบ้านี่ เนาะมาเราจะเอารูปมาโชว์ทุกคนเนาะ โคตรหล่อเลยรูปนี่ คือว่า รูปโคตรหล่อเลยหน้าตัวจริงคือโจร เออเจ้าหน้าที่เขาก็สิ กลับไปอัน อันบอนที่ไปเฮ็ดบัตรเนาะทุกคนเนาะแต่เราต้องถามหมู่ก่อน เพราะว่ามีมีคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนี่ว่าเราสิมารับสิพาไป ยังใครเนาะใครก็ย่างโอ้ให้ย่างตายโลด เดี๋ยวๆมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว เดี๋ยวทุกคน รถคันนี้แหละ จื้ออยู่ เอาเอามันจะข้ามได้บ่มื้อนี้เอ้า รถก็หลายเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงเนาะช่วงพักเที่ยงของนักเรียนเนาะ นักเรียนแถวๆนี้เขาจะพากันเลิกแล้วก็แบบชุลมุนแล้วแถวนี้ เอามาแล้วมาแล้วโอ้ยเสียวเด้ ไม่ได้ย่างแล้วทุกคน โหยฮะ
อย่าไทยอย่าไทย
ถ่ายไปได้ป่ะ
บ่ได้แล้ว
ปลา หมูอยากแบบคุยๆนิดนึงนะเดี๋ยวเนาะ นี่เราคือหมูเขานะทุกคน ไปไปส่งเนี่ยอยู่ พุ่นละ
เลย
บอลพลตำรวจพุ่นละ
ฮะ
พลตำรวจคงยักวะ
มึงเห็นตำรวจนี่
เออนี่ของตำรวจเนี่ยกูย่างมาเนี่ย จนสิลอยจนลอยเลยนะ
มึงยังมาแต่พุ่น
ย่างมาแต่ปู มึงมาจากลักลักปลายปู
ตักไปกู
ลักปลายปู
สำเนียงได้
โอ้มึงเคยย่างบ่เลย
โอ้ กูยางตลอดตะกี้นะ
มาตะกี้เดี๋ยวนี้มึงบ่เฮ็ดสิย่างมา
เออเดี๋ยวนี้กูเป็นยางได้เห็นแล้ว
คิดว่าสิบ่มีไผมาเอากูนะกูก็สิย่างเอาแหละถ้าบ่มีไผมาเอากูดิ นี่หมู่เขาก็ได้มาส่งแล้วเนาะส่งฮอดแต่เท่านี้แหละมันสิกลับแล้วเพราะว่าเขาบ่ได้ไปไสต่อเด้ทุกคนหมู่เฮียนนำกันอยู่ก่อสร้างนี่มาฮอดแล้วเขาสิข้ามทางไปยื่นรูปยื่นหยังเนาะแล้วก็เข้าไปในเมืองทุกคนตอนนี้เราก็ได้ยื่นเอกสารอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะเกี่ยวกับการเฮ็ดบัตรต่อบัตรเนาะเออบ่แม่นเฮ็ดบัตรดอกอันน่ะคิดว่าสิโดนให้หมู่ไปส่งแล้วมันก็เมื่อปะว่างๆเลยเฮาก็ได้ย่างเนาะที่แท้เขาให้ยื่นแต่รูปแล้วก็แล้วโกได้ย่างมาอีกเนาะทุกคนเนาะจนสิบ้าตายเฮาก็ได้ย่างมาพักผ่อนอยู่เฮือนเพิ่นเนาะหมู่อยู่นี่แหละอยู่ในสวรรค์นี่แหละนี่บรรยากาศเก่าๆยังคิดว่าตัวเองยังเฮี้ยนอยู่ได้เลยคำมาหนังอยู่ยุดนี่จนเขาจะออกไปกินข้าวนะทุกคนเนาะแล้วก็ไปสตูปีโป้เนาะแต่ต้องนั่งพักผ่อนก่อนถือมันนี่มาน้อยเดียวนึงคิดว่าสิเหลือสุดท้ายค่ารถก็กินไปแหละห้าสิบอ่าค่าต่อบัตรก็ให้ไปแหละบ่เว้าเนาะตัวเนาะเพราะว่ายันออกอันนี้ออกอากาศบ่ได้เนาะก็เหลือเงินประมาณสามพันนี่มั้งในโตนี่ <laughs> เหี้ยดิช่วงนี้แห่งช่วงเงินเงินเฟ้อนะทุกคนเนาะแต่เก่าเขามีเงินห้าแสนนี่อยู่สวรรค์นี่ได้ทิศหนึ่งไปเลยทุกคนเนาะตอนเราขี่รถจักรเดี๋ยวนี้จิแล้วจอยบับบ่พอใช้เศรษฐกิจคู่มือนี่อ่ะจนเราก็สิออกไปหากินข้าวเนาะแล้วก็จะไปสตูบางทีก็หยุดสิมาลิ้นนำเนาะอืมไปตอนนี้เขามาถ่ายคนอยู่ในสตูเลยทุกคนเนาะสตูปีโป้ <coughs> นี่บ่ได้มาอัดเพลงดอก <laughs> มาลงโปรแกรมเนาะเวลาเราอัดเพลงแล้วเราจึงส่งส่งไฟล์มาให้เพิ่นมันจะง่ายกว่าเนาะทุกคนเนาะเออจนได้เพิ่นมาฮอดเพิ่นให้มาถ่าก่อนว่าซั่นเราก็ได้ถือโน้ตบุ๊กเข้ามาเนาะมาลงโปรแกรมจนได้เราจึงสิปิดคลิปเนาะทุกคนเนาะคือว่าออกสิออกไปกินข้าวอยู่หวังว่าทุกคนที่ยังเบิ่งคลิปเราอยู่เนาะมาฮอดตอนนี้ <laughs> ตอนนี้พี่โบมาแล้วทุกคนแต่ว่าจะออกไปหาแนวกินก่อนไป <laughs> เสื้อมันยังหนุ่งหน่อยก็ดอก เป็นสไตล์ป่ะนี่ เออ เราจะออกไปกิน คือว่าบุฟเฟ่นี่แหละ อยู่ในห้างเนาะคันเราสินั่งถ่ายอยู่มันก็บ่คือนะทุกคนเราก็ต้องเราก็ไปให้แล้วเนาะทุกคน ไปเราจะตัดภาพไปตอนไป อาจจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนำตอนขับรถ เลาะสะหวันนะเขต Thank you ไป นี่ ไปทุกคนได้รถแล้วไป ภาพมันอาจจะสั่นหน่อยนึงนะทุกคนนะ หรือว่าอาจจะมีเสียงลม บ่ได้ขี่รถจักรอยู่ในเมืองโดนเติบเลยทุกคนเนาะ ฟิว ตอนนี้เราได้กลับมาสตูแล้วทุกคนเนาะไปเลาะซื้อยางให้พ่อ เรากำลังลงอันนั้น กำลังลงหยังก่อน
ฮะ
กำลังลงหยัง
กำลังลงวิดีโอ
ว้าวได้ เอฟ แอล ลง เอฟ แอล นะโปรแกรม
เอฟ แอล Studio
อัดเสียงเพราะว่า
โปรแกรมของแท้เด้อบ่แม่นเถื่อนซื้อมา
ซื้อมาเนาะ
<laughs> ว่าออกคลิปแล้วซื้อมาของแท้เลยทุกคน
ของแท้ของแท้
ซื้อมาเท่าใดก็สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ
แมน
ของแท้ฮะ
ของแท้นี่กำลังติดตั้งอ่าหยังเกาะเคลื่อนหยัง เจนเจนที่เฮียยังไงแหละ
คันโตโปรอ่า
เห็นเพลงแท้มานี่
เออแท้แท้
คันคันคันโตเป็นอัน Producer Edition มันจะเป็นเท่าไหร่วะหกร้อยกว่าเหรียญได้เนาะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้วกรุณาอุดหนุนของแท้เนาะอย่าไปใส่ของเถื่อน
เออเพิ่นบอกเลยเด้อ อ่าทุกคนเราจะได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ เรียกว่าเบิดมื้อละ ไปเฮ็ดบัตรแน่
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
มื้อนี้มื้อนี้เบิดมื้อ
มาลงโปรแกรมแน่อ่า มื้อนี้เบิดมื้อเนาะ
มื้ออื่นก็เบิดมื้อ
เมื่อยก็เบิดมืออีก
<laughs> เบิดมื้อคือเอา ฝากทุกคนฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างทุกคนเนาะ
เขาถามว่าตอนนี้จักโมงละสามวานนี้
เออเพื่อจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆเนาะ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศนี่เขาพากันนั่งกินนมอยู่เนี่ย
อยู่ใน เออฮะ มีใครบ้างเนี่ยมีโปรดิวเซอร์ใหญ่พ่อ นักร้องด้วย
เมียเมียเมีย
จักโมงแล้วนี่ติสามวานนี้
เอาทุกคนบาย